ประกอบคอมในงาน Commart คุ้มไหมมาดูกัน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิมอยู่ที่งาน Commart คือว่าจุดประสงค์ที่คิมจะมาเนี่ยคิมตั้งใจค่ะจะซื้อคอมสักตัวไปให้ทีมงานใช้ ซึ่งน้องตัดต่อคิมอะคอมเขาเก่ามากแล้ว แล้วก็คอมน้องไม่ไหวแล้วค่ะ เราก็เลยนี่มางาน Commart เลยแล้วคิมก็มาที่บูธ JIB นะคะ เราจะได้มารู้เลยว่าเอ๊ะคอมแบบไหนงบเท่านี้ควรได้สเปคเท่าไหร่ที่คุ้มค่าที่สุด ข้อดีของการมางาน Commart เลยที่คิมเห็นนะคือเราเนี่ยสามารถที่จะเห็นสเปคของแต่ละเครื่องได้เลย บางทีเนี่ยเราชอบลูกกลับเครื่องนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าชอบสเปคเครื่องนี้มากกว่า เราสามารถให้ modder เขาเปลี่ยนได้ หรือว่าให้ทีมพนักงานเขาประกอบให้เราได้เลย แต่ว่าวันนี้เรามาทั้งทีเราจะต้องได้คอมดีๆไปสักตัวแน่นอน อืมสวัสดีค่ะ ใครน่าคุ้นมากเลย
สวัสดีครับผมอันนี้มาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาหาคอมจะให้ทีมงานใช
มาหาคอม เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ
่
นึกว่ามาขึ้นบนเวที
ก็ขึ้นบนเวทีด้วยไง แล้วก็เอาค่าตัวที่ได้มาซื้อคอม
อันนี้จริงจัง
จริงจัง
มาซื้อคอมที่บูธ JIB อีกแล้ว ปีที่แล้วก็มาซื้อไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ ปีนี้เนี่ยคิมจะซื้อให้ทีมงาน
มีสเปคในใจหรือยัง
ยังไม่มีแต่ว่าคิดไว้แล้วว่าอยากจะให้คนที่แบบตัดต่อ render วิดีโอได้ง่าย
อือหือ
หรือว่าเข้าโปรแกรมตัดต่อแล้วมันไม่ค้าง
ได้เลย งั้นขออาสาได้ไหม
จริงเหรอ
ใช่ ขออาสาว่าแนะนำสเปคให้คิมแล้วกัน
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวไปดูกันไหมว่าคอมเนี่ยหนึ่งเครื่องมันต้องใช้อะไรบ้าง
ได้
ต้องไปเริ่มกับ ซี พี ยู กันก่อนเลยไหม
โอเค
อ่า ไปดู ซี พี ยู กันก่อนเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยคือเราต้องมี
อืม
ซี พี ยู กันก่อน ซี พียู
อ่า
เนี่ยคือเป็นเหมือนหัวสมองเลยเวลาที่เราจะคิดหรือจะประมวลผลอะไรนี่ ซี พี ยู สำคัญมากๆอ่าแล้วก็
อ๋อ
ซี พี ยู มีทั้งหมด สอง แบรนด์ทั้ง Intel แล้วก็
เอ เอ็มดี
เอเอ
เอ
เอ็ม ดี อ่าโอเค
อ
นอกจากมี ซี พี ยู แล้วเราก็ยังต้องมีเมนบอร์ดอีกนะครับเมนบอร์ดเนี่ยเปรียบเสมือนร่างกายของมนุษย์เลยอ่าวันนี้นี่มีในใจหรือยังว่าแบบอยากได้เครื่องเป็นโทนขาวหรือโทนดำ
อืม อื ม อยากได้เป็นสีออกขาวๆได้ไหม เพราะว่าคอมที่คิมซื้อไปปีที่แล้วก็เป็นสีขาวไง
อ่า งั้น ซี พี ยู นะครับไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูเมนบอร์ดกันเลยดีกว่า เมนบอร์ดเนี่ยจะมีให้เลือกแบบว่า สอง ค่ายนะเราไม่สามารถใช้เมนบอร์ดอะไรก็ได้ซี
อื ม อืม
พี ยู Intel นะครับผมก็ต้องใช้เมนบอร์ดแบบนี้ ซี พี ยูเอ
อืม
เอ็ม ดี ก็ต้องใช้เมนบอร์ดแบบนี้นะครับผม
อ๋อ
นี่แล้วก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบมากๆ นอกจากเมนบอร์ดแล้วเนี่ยก็ยังต้องมีแรมขอเลือกแรมให้ทีมได้ไหม
ได้อะต้องรู้ใจคิมปกติมันจะมีแบรนด์หนึ่งที่คิมแบบรีวิวบ่อยมาก
อ่า อ่าแนะนำไปเลย Kingston Fury ได้ไหมอ่า
เฮ้ย ได้
เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงว่าพอเคาะสเปคแล้วเนี่ยเราจะเอาแบรนด์ไหนยังไง แต่ขอเป็นสีขาวแล้วก็มีไฟ
สีขาว
อาร์ จี บี ด้วย
เลิศ
แล้วต่อไป เอ็ม ดอท ทู เอ็ม ดอท ทู ก็จะเป็นที่เก็บข้อมูลอย่างของทีมเนี่ยเก็บข้อมูลเยอะไหม
เยอะแต่ละคลิปกว่าจะแบบว่าตัดมาเป็นคลิปหนึ่งที่เหลือสิบห้า
ใช่ อือฮึ
นาทีอะฟุตบางทีอาจจะ สองสาม ชั่วโมงก็ได้
ใช่ก็เอาเป็น เอส เอส ดี หนึ่งเทราไบต์ไปเลยจุกๆ
โอเค
ในเรื่องของระบายความร้อนทำงานในห้องแอร์ก็จริงแต่บางครั้งที่เครื่องร้อนจนเกินไปเราจะไปดูแบบว่าชุดน้ำปิดนะแล้วก็ที่สำคัญเลยพอเราดูชุดน้ำปิดแล้วเนี่ยเราจะคำนวณกันว่าไฟในเครื่องเนี่ยใช้ประมาณเท่าไหร่แล้วเราจะไปดู
ใช่ อืม
power ถ้าเราไม่มี power นี่ต้องบอกเลยว่าเครื่องไม่มีทางติดแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครีมดูไว้หรือยังว่าจะเอาเป็นระบายความร้อนแบบไหน
เอาเป็นระบายความร้อนดีๆแต่งบอาจจะไม่สูงมาก
ได้เลยแล้วก็การระบายความร้อนเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามอย่างหลักๆลมนะพัดลมที่แบบว่าติดมากับ
สามแบบอ่ะ
ซี พี ยู เลยหรือจะเป็นซิงค์ลมนะซิงค์ลมนี่ก็จะเย็นขึ้นมาหน่อยเหมือนนั่งในห้องแอร์หรือถ้าอยากเย็นจัดๆเหมือนแบบเอาน้ำราดตัวแล้วนั่งอยู่ในห้องแอร์นี่ต้องชุดน้ำเปิดเลยอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมกันไปรู้ไหมอะไร
อืม อะไรอ่ะ
เราลืมเลือกการ์ดจอ
เอ้ยจริง
เพราะว่าอะไรเราลืมบอกไปด้วยว่าทีมเนี่ยใช้เป็น ซี พี ยู on board หรือว่าไม่ on board ถ้าใช้
อ่า
on board เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีการ์ดจอก็ได้นะ
อ๋อไม่มีก็ได้
แต่อันนี้ตัดต่อทำงานความแรงในการ render
ควรต้องมี
ต้องมีการ์ดจอเดี๋ยวเราเลือกการ์ดจอมาขมวดสเปคกันดีกว่าก่อนอื่นเลยนี่
เออ
power supply ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันถ้าไม่มี power supply เหมือนคนไม่มีแรง
อ่า
นะไม่มีไฟในตัว power supply นี่ก็สำคัญใช้คำว่าสำคัญมากๆทั้งหมดนี้ที่เราเลือกเดินไปเหลือเคส เคสนี่เป็นเหมือนหน้าตาอยากจะชอบสีดำหรือจะสีขาวแต่ครีมเลือกไว้ในใจแล้ว
สีขาวเท่านั้น
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสเปคที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยประกอบแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงราคาจะออกมาเท่าไหร่ไปดูกันเลย หลังจากที่พาครีมไปดูแบบโอ้โหอุปกรณ์ ดี ไอ วาย ทั้งหมดแล้วมีในใจเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีแบบบางชิ้นที่แบบว่าอยากได้เป็นสีนี้เลยมีไฟ
มีแล้ว
อาร์ จี บี แบบนี้เลยพอเราเลือกเสร็จแล้วมาที่โซนรับจัดสเปคได้เลยบอกพนักงาน JIB บอกความต้องการแล้วพนักงานเขาจะปริ้นใบราคามาให้ปริ้นสเปคมาให้
อ่า
ง่ายมากๆบอกความต้องการกับพนักงานเราไปเลยครับ
อันนี้บอกได้เลยไหมคะ
หนูขอเอาเป็นคอมที่พ่นไฟได้นะพ่นไฟได้แล้วก็เป็นใช่ค่ะแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีแถบสีแดง พี ยู หนูเอาเป็นแบบว่ารุ่นล่าสุดเลยเอาแรงที่สุดเลย
A few moments later.
บอกเรียบร้อยแล้ว
อ่า อุ้ยลุ้นไหม
ลุ้นคือเมื่อกี้แอบบอกว่าสเปคเนี่ยจัดเต็มมากเลยสำหรับครีมนะ
เอ๊ะ ตัดเต็มบอกว่าเจ๊สายเปย์บอกเลย
อย่างน้อยต้องแบบเฉียดแสนน่ะ
มาดูกันว่าราคาเท่าไหร่เอามือรอเลยครับฟื้โอ้ช็อกไหม
โอ้ ทุกคน ราคา ห้าหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาทแต่จะบอกว่าราคาสเปคที่คิมบอกไปอ่ะคุ้มมากนะแสดงว่าโปรโมชั่นเขาลดเยอะมาก
ลดเยอะคีแต่ที่สำคัญพอเราได้ใบมาแล้วรู้ไหมเราต้องไปทำอะไร
ทำอะไรคะ
เดี๋ยวเราไปชำระเงินจะมีทั้งรูปแบบผ่อนหรือจะจ่ายเงินสดก็ได้ครับเราไปยื่นกับทีมงานแล้วก็จะรอประกอบเครื่องเนี่ยสองชั่วโมง
อื ม
พอมีเวลาไหม
สองชั่วโมงเลยเหรอ
สองชั่วโมง
ไม่มีแบบประกอบแล้วเหรอ
เพราะว่าทุกเครื่องนี่อันนี้ตามใจเราไง
เราอยากได้อะไรอยากได้แบบนี้อยากได้เคสแบบนี้ก็รอหน่อย
แต่ไม่อยากรอใช่ไหมเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนไม่อยากรอนะ
รีบ ต้องไปทำงานต่อไง
เท่าไหร่ขอดูหน่อยมีสเปคใกล้เคียงประมาณนี้ได้ไหม
จริงเหรอ
จริงแล้วก็ถูกกว่านี้นิดนึงด้วย
ฮะงั้นก็เอา
แล้วแค่ซอจิ้มปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บยกเครื่องกลับบ้าน
เอา
ไปคอมเซ็ตมารู้จัก JIB
โอเคคุณพูดเยอะแล้วไปเอาเลย
ไปดีปะ เครื่องนี้เลยที่บอกว่าใกล้เคียงสเปคที่ครีมจัดไปที่สุดมาดูดิว่าถูกใจไหมเอ่ยเครื่องสีขาวที่ไม่ได้ขาวจนแบบเกินไปแรมมีไฟ
จริงเหรอ
อาร์ จี บี มีสีดำตัดกับการ์ดจอ ส สี่หมื่นสามพัน เท่านั้น
ถูกกว่าอีกอ่ะ แล้วก็จะบอกว่าคิมชอบมาก
และ
แต่ว่าสเปคใกล้เคียงเลยเหรอ
สเปคก็บอกเลยว่าใกล้เคียงแต่ราคาเนี่ยโหต่างกันอย่างชัดเจนและที่สำคัญได้ไวได้ไวยังไม่พอนะยังมีของแถมให้อีก
จริง โอ้
ถือกลับบ้านไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหวสบายมากๆจะมีแหละนะครับผมนี่สวยมากๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคอมเซ็ตมารุเนี่ยจะสามารถอัปเกรดได้แต่ไม่สามารถที่จะไปลดทอนสเปคเขาได้อ่าใครที่อยากได้แบบไวๆแล้วได้สเปคที่แบบว่าเล็งไว้ตั้งแต่บ้านเลือกคอมเซ็ตมารุได้เลยถ้าใครอยากได้แบบตรงสเปคแบบ
มีคนมาช่วยถือ <laughs> อ่า อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะ ดี ไอ วาย เป็นของตัวเองเป็นเลือกคอมประกอบได้เอาเครื่องนี้เลยไหม
เท่านี้เลยค่ะจ่ายตังเลยโอเค
จ่ายตังค์ไหม ไป จ่ายตังค์
ยืมก่อนนะ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะประกอบคอมงาน Commart คุ้มมาก แล้วก็แวะมาที่บูธ JIB ได้อย่างที่แม็กได้บอกไปว่าเราต้องการแบบไหนสามารถบอกพนักงานได้หรือว่ามาดูที่คอมเซ็ตมารุก็ได้
ได้
แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยเขาแบบเลิศมาก
ยอดมากๆเดี๋ยวเราพาครีมไปรับเครื่องก่อน
อ่า
ไปเลยไหม
ไปเลย
ไปเลยดีกว่า
ไป